รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดจำกัดร่วมกับฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน บริษัทลิงเล่นนาคา ศูนย์รถเช่า เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ภูมิใจเสนอรายการ Green Bike Holiday
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ Green Bike Holiday นะครับผมก็เป็นรายการ ที่นำเสนอท่านผู้ชมนะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะโดยใช้จักรยานนะครับบางสถานที่สามารถใช้จักรยานได้นะฮะบางสถานที่นะฮะสามารถใช้รถนะฮะคือการท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยนะครับ บางสถานที่นะครับไม่สามารถที่จะนำรถไปได้ก็ต้องใช้จักรยานนะครับผมแต่รายการผมนะเป็นรายการที่จะนำสิ่งสองสิ่งนั้นมาอยู่ด้วยกันนะนะครับผมก่อนจะไปติดตามชมทางรายการต้องขอบคุณนะสปอนเซอร์ผู้ใจดีของผมนะครับผมท่านผู้ชมฮะฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะอีซูซุนะครับ All New Isuzu D-Max นะครับรุ่นใหม่หมดนะครับปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกเป็นรุ่น V-Cross นะฮะแหมที่ให้ผมมาเป็นยานพาหนะนะฮะในการนะฮะบรรทุกจักรยานมาเพื่อมาที่อัมพวานะไปพบกับช่วงแรกก่อนครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยบริษัทลิงเลนนาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ตอนนี้กำลังไปที่วัดสุนอยู่ฮะ เดี๋ยวติดตามชมดูว่า ระหว่างทางจะเป็นยังไงบ้าง สัปดาห์นี้ผมมาปั่นที่ ตำบลดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวก หลังจากนั้นก็ จะเริ่มจากวัดสุนนะฮะไปที่ตลาดดำเนิน แล้วก็ตลาดดำเนินกลับมาที่บางคนทีเพื่อมาดู สิ่งแปลกๆปลาพ่นน้ำ แล้วก็ชมกล้วยไม้ ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในต้นช่วงของรายการ Green Bike Holiday นะครับผมสัปดาห์นี้ผมมาเริ่มที่ตำบลดำเนินสะดวกนะครับอำเภอดำเนินสะดวกนะฮะจังหวัดราชบุรีสัปดาห์นี้ผมมาอยู่ที่นี่ฮะวัดราชเจริญธรรมนะฮะหรือวัดสุนนะฮะก็เป็นวัด หลวงพ่อโตนะฮะก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับผมนำพาไปบ้านเนี่ยไปที่วัดเจริญสุขารามวรวิหารนะฮะชั้นตีนะครับเป็นวัดหลวงพ่อโตเช่นกันนะครับที่ผมได้เรียนผู้ชมทางบ้านไปนะฮะว่าถ้าไปครบถึงสามวัดนะฮะก็มีวัดหลักสี่วัดหนึ่งเนี่ยเป็นวัด หลวงพ่อโตเนี่ยจะมีแต่ความรุ่งเรืองนะถ้าเกิดโอกาสหน้ามีก็จะนำพาผู้ชมทางบ้านนะครับไปวัดที่สามคือวัดหลักสี่นะครับผมเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาถึงที่วัดสุนนะหรือวัดราชเจริญธรรมแล้วนะครับมากราบนมัสการขอพรนะครับจากหลวงพ่อโตนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามมาครับ ครับท่านผู้ชมฮะเมื่อเข้ามาที่โบสถ์แล้วนะครับโบสถ์นี้เนี่ยหลังคาโบสถ์เขียนว่าพศสองสี่เจ็ดสี่นะก็สันนิษฐานว่าโบสถ์วัดสุนเนี่ยอาจจะสร้างขึ้นมาสองสี่เจ็ดสี่นะฮะแล้วก็ มีการซ่อมบูรณะเนี่ยเมื่อพศสองห้าสามศูนย์นะครับผมวัดแห่งนี้ก็อายุอานามประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับผมแล้วท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับขออนุญาตฮะเข้ามากราบนมัสการฮะ ตามมาเลยครับ แล้วต้องขออนุญาตถอดหมวกนะครับผู้ชมหมวกผมอาจจะเสียทรงนิดนึงฮะ ครับท่านผู้ชมฮะหลังจากกราบนมัสการนะปิดทองนะหลวงพ่อโตวัดราชเจริญธรรมวัดสุดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปข้างหน้าไปปล่อยปลานะครับแล้วก็ไปเดินเที่ยวข้างหน้า ตลาดน้ำคลองระพีว่ามีอะไรบ้างมาเลยครับติดตามชมครับ ครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากนะที่ผมไปปั่นจักรยานนะครับมาที่วัดราชเจริญธรรมและวัดสุนนะฮะกับนมัสการนะฮะหลวงพ่อโตแล้วนะครับก็ได้มาปล่อยปลาแล้วก็จุดประทัดนะครับแล้วก็มาได้มาดูบริเวณนะฮะข้างหน้าวัดนะฮะเป็นตลาดน้ำคลองระพีนะครับ เพื่อดูการค้าการขายนะครับเอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องพักสักครู่นะฮะแล้วก็นะฮะพบกันในช่วงหน้านะครับแต่พักสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็ซื้อกล้วยมาทานนะ นี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่อุตส่าห์ทำให้เราชมเลยนะก๋วยเตี๋ยวร้านชื่อร้านว่าอะไรฮะ พี่กุลโอ้โหพี่กุลท้องมาฮะ เอออร่อยไหม อร่อยนะ แม่ค้าขาย
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยบริษัทลิงก์และนาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่สองนะฮะของรายการ Green Bike Holiday นะครับผมก็จะเริ่มปั่นนะตั้งแต่วัดสุนหรือวัดราชเจริญธรรมนะฮะไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะแล้วมาติดตามชมว่าระหว่างสองข้างทางนั้น ในอำเภอดำเนินสะดวกเนี่ยจะแตกต่างกับที่จังหวัดสมุทรสงครามหรือเปล่า ถ้าพร้อมมารับชมเลยครับ ครับท่านผู้ชมฮะก็ตอนนี้อยู่นะฮะช่วงที่สองนะฮะก็เมื่อต้นช่วงผมเปิดนะฮะก็ปั่นจักรยานนะจากวัดสุนนะมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะมาถึงแล้วก็จะเห็นว่า นี่ฮะมีแม่ค้าแม่ขายยังพอมีของขายอยู่บ้างนะฮะแล้วเดินดูว่าว่ามีขายอะไรบ้างของนุ่มเป็นมะม่วงฮะมะม่วงหน้าหน้าทานมะม่วง ลูกเท่าไหร่มะม่วง ลูกเท่าไหร่ครับ ไหนท่านผู้ชมมะม่วง น่าทานอย่างเลยอ่ะข้ามมาเลยครับ ฮะหมอว่าถึงแล้วเดี๋ยวขอซื้อมะม่วงก่อนนะผู้ชมที่นี่ผลไม้น่าทานนะนี่ก็ขายกล้วย อ่า ครับท่านผู้ชมมาอีกฟากหนึ่งแล้วนะฮะของตลาดน้ำดำเนิน ก็ยังมีแม่ค้าแม่ขายนะครับยังพอ ขายของบ้างนี่ก็เป็นขายของ เอ่อ ของเล็กของเล่นฮะอ่ารวมทั้งของประดับประดาบ้านอ่า แล้วมาดูต่อว่าข้างหน้านั้นเขามีอะไรบ้าง ครับนี่ก็เป็นเรือฮะรับส่งผู้โดยสารนะครับพายนั่งเรือนะฮะไปข้างในตลาดเพื่อไปชิมน้ำตาลสดนะฮะคนหนึ่งก็มาสามร้อยบาทใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่ฮะมีการซื้อขายของด้วย แล้วชมข้างหน้าต่อครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็แวะซื้อน้ำหน่อยฮะ แป๊วกาแฟโบราณมาอยู่น้ำอากาศร้อนมากินน้ำก่อน ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็ซื้อกล้วยมาทานนะ นี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่อุตส่าห์ทำให้เราชมเลยนะก๋วยเตี๋ยวร้านชื่อร้านว่าอะไรฮะ
ร้านพี่คุณจ้ะ
พี่กุลโอ้โหพี่กุลท้องมาฮะ
จ้ะ ทองจ้ะ
เอออร่อยไหม อร่อยนะ แม่ค้าขายขายเกินไปไม่อยากกิน ตลาดน้ำดำเนินเนี่ย เขาเปิดเวลากี่โมงแล้วปิดกี่โมงครับพี่
เปิดทุกเช้าอ่ะตั้งประมาณเจ็ดโมงหกโมงแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วก็จะเก็บก็สี่โมงเย็น
เหรอเปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันจ้ะ
ทุกวันเลย แล้วมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
ส่วนมากเป็นชาติไหนครับพี่
โอ้โหหลายชาตินะ
เหรออ่าท่านผู้ชม กินฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินซื้อมะม่วงหน่อยฮะ มะม่วงโลแปดสิบบาทเองน้ำดอกไม้ลูกโตๆแหมฝั่งนู้นขายร้อยหนึ่งเนี่ยนี่แปดสิบบาทเอง อืมเอาสวยๆอร่อยๆนะป้า ครับ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยว พักสักครู่แล้วกันนะฮะแล้วพบกันในช่วงของ Green Bike Holiday ในช่วงที่สามครับว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนะครับในจังหวัดราชบุรีครับป้าครับอ่าเลยครับแปดสิบบาทพักสักครู่ครับ ช้างแดงกล้วยไม้
ใช่ครับเป็นกล้วยไม้
พันช้างแดง
ใช่ฮะดอกเขาจะใหญ่หน่อย
ครับผมครับผมอันนี้อะไรฮะอธิบายนิดนึง
ตัวนี้เลยครับเปเรน่า
บาเลน่าอ๋อตัวนี้
กลิ่นเขาจะหอมมาก
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
ช่วงที่สามสนับสนุนโดยบริษัทลิงก์และนาคาศูนย์รถเช่าเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ท่านผู้ชมถึงแล้วฮะ ของแปลกในช่วงนี้นะ ช่วงที่สาม Green Bike Holiday ที่ผมสัญญาผู้ชมทางบ้านว่ามาดูปลาพ่นน้ำมาเลย มาดู ที่นี่ดังนะท่านผู้ชมปลาพ่นน้ำเนี่ย ทำไมต้องพ่นพ่นเพื่ออะไร มาเลยครับถึงแล้วครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วฮะที่นี่เดี๋ยวมาถามกับคุณเปิ้ลว่าปลาที่คุณเปิ้ลเลี้ยงนี่เป็นปลาอะไรทำไมถึงพ่นน้ำแต่ก่อนอื่นนะขอดื่มน้ำครับหลายกิโลฮะปั่น สวัสดีครับพี่เปิ้ล
อ๋อสวัสดีครับผม
แม่ท่านผู้ชมมาถึงแล้วฮะนี่ที่สัญญาณทางบ้านนะว่า ก่อนจะมาดูปลาพ่นน้ำ
อ่า
อ่าที่นี่ของแปลก ผมไปได้ป้ายมาที่ผู้ชมทางบ้านเห็นนะแขวนเอาไว้กับแม่บ่อนะบ่อปลาแต่ยังไม่ดูบ่อปลาเพราะมันไฮไลท์
อ่า
ตอนนี้มาดูกล้วยไม้ก่อนให้มันตรงคอนเซปต์รายการก่อน เป็นสีเขียวนี่เป็นไม้พันธุ์ไหนฮะพี่พี่เปิ้ล
ก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีช้างอย่างนี้ก็เป็นช้างแดง
ช้างแดงกล้วยไม้
ใช่ฮะเป็นกล้วยไม้
พันธุ์ช้างแดง
ใช่ฮะดอกเขาจะใหญ่หน่อย
อ่า ครับผมอันนี้อะไรฮะพี่เปิ้ล
อันนี้จะเป็นแคทครับ
แคทแคททิริยาหรือว่าอะไร
แคทริยาเป็นพอร์ตเฮซอง
พอตเคซอง
อ่าพอร์ตเฮซองดอกเขาจะแดงประมาณแค่นี้ฮะดอกดอกแดงใหญ่มาก
อ๋อพี่ อ๋อ อ๋อพี่เปิ้ลปกติพี่เปิ้ลปลูกพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่
ชอบ
ก็พ่อเขาปลูกมาผมก็เจริญตะเจริญรอยตาม
อ่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ถ้าจะแนะนำเนี่ยจะเป็นชุดนี้ครับ
ครับ ชุดไหนฮะ
อันนี้ผมเพาะได้เอง
เหรอฮะพันธุ์อะไรฮะ
เป็นฟาแลนออกซิ
นี่ครับ ฟาแลนน็อกซิส
เขาจะชื่อ
นะนี่นี่ ออกมามา
เขาจะชื่อเบลิน่า
เบลิน่า
ดอกเขาจะหอม
เลอนี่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 
คือลักษณะเขาจะแทงดอกเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ผมจะเอารูปจริงมาให้ดู
ครับผมอันนี้บาลีน่าแหละครับผม
ใช่ครับ
อืม นี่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 แม่ท่านผู้ชมครับผมอันนี้อะไรฮะอธิบายนิดนึง
ตัวนี้เลยครับเบลิน่า
บาลีน่าอ๋อ
กลิ่นเขาจะหอมมาก
ตัวนี้ เลอ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากจะดูปลามากกว่ากล้วยไม้ ถูกไหมเพราะที่นี่ดังไง
อืม ใช่ครับ
หลายรายการมาถ่ายที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
เชิญเลยครับ เอาท่านผู้ชมฮะมาดูแล้วฮะ สิ่งที่คอคอย อ่ะยังไงครับพี่เป็นปลาพันธุ์ไหนฮะ
เป็นปลาเสือพ่นน้ำครับ
เลอ
ใช่ครับผม
อู้แล้วทำไมมันมาได้กันปกติมันอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
ก็ตามแหล่งแม่น้ำจืดทั่วไปอาจจะมีอยู่ครับ
เลอ โอ้อ่ะเป็นปลาเสือธรรมดานี่เลยใช่ไหมฮะ
อ่า ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เลอมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะปลาเสือนี่
ปลาเสือจะมีทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ครับ
มีพันธุ์ไหนบ้างฮะ
อ่ เดี๋ยวจะมีข้อมูลทางด้านนี้นะครับ
นี่ฮะ
มีทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์
อ๋อ เจ็ดสายพันธุ์
คือถ้าหลักๆบ้านเราเนี่ยจะเป็นปลาเสือน้ำจืดกับน้ำกร่อย
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำ
ร้านนี้เป็นน้ำอะไรน้ำจืด
ใช่ครับ
พี่ไปจับมาเหรอ
ก็หลายวิธีฮะเพราะว่าเขาไวมาก
เลอ
เอาแหทอดไม่ทัน
เลอ
ก็วันวานช่วยให้เขาจับมา
เลออ้าวไหนลองดูดีกว่ามันพ่นน้ำยังไงทำไมต้องพ่น
อุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับจะมีท่อ
ครับ ครับ
แล้วก็เนื้อหมู
ครับ
เราเอาหมูมาแปะไว้ที่ท่อก่อน
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แปะหมูงี้แล้วมันจะกินยังไงฮะโยนลงไปมันกินไหม
อ๋อกินครับ
อ๋อแล้วทำไมพี่ถึงค้นพบว่ามันพ่นน้ำฮะ
อันนี้เคยเคยนั่งดูแล้วเห็นธรรมชาติคือเขาจะยิงแมงมุม
โอ
แต่หาดูยากครับ
้ เลอ
เพราะปลาปลานี่ขี้กลัวคน
เลออ่ะแล้วพี่ไปเห็นได้ไงมันกินแมงยิงแมงมุมเนี่ยเห็นได้ยังไงเนี่ย
ก็มีเวลามีเวลานั่งเพลินๆก็พอดีเห็นน้ำพุ่งขึ้นมา
อ๋อเลยสงสัย
เลยสงสัย
โอ้แม่ท่านผู้ชมนี่บังเอิญ
ด้วยความบังเอิญ
นะด้วยความบังเอิญนะเอาละฮะดูเลยครับ เอาละท่านผู้ชมฮะวันนี้นะก็ต้องขอบคุณนะพี่เปิ้ลมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ก็ อยู่ท้ายรายการของ Green Bike Holiday นะครับก็มา ติดตามกันใหม่ได้ในวันและเวลาเดิมก่อนจะจากลากันในวันนี้ทุกครั้งครับขับจักรยานครั้งใดต้องมีหมวกกันน็อกนะอันนี้สำคัญที่สุดนะ helmet นะครับป้องกันการล้มนะฮะพอล้มไปถ้าเกิดท่านไม่มีหมวกกันน็อกท่านอาจจะหัวศีรษะฟาดพื้นอาจหัวแตกได้สำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่เปิ้ลนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พอที่เราเลือกตัว พ่อพันธุ์มาได้แล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาพ่อพันธุ์เนี่ยมาใส่ในนี้
ครับ ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์ก็จะเริ่มก่อหวอดนะคะก็จะคือเป็นฟองอากาศที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำค่ะแล้วตัวผู้เนี่ยจะเป็นคนอมไข่จากข้างล่าง
อืม โอ้อืม
แล้วก็เอาขึ้นมาใส่ไว้ในหวอดค่ะ
อืม โอ้ก็ที่เราบอกชอบกวอดกวอดคือประกัดเนี่ยนะ
ใช่ เป็นคำไทยที่เกิดมาจากการเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะ
โอ้โห
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน